ไฟลามทุ่ง ทำไมคนไทยถึงหมดความอดทนกับนักท่องเที่ยวอิสราเอลบางกลุ่ม เสียงคำรามจากคนไทยทั่วประเทศ กับความโกรธแค้นที่พร้อมระเบิด และการเรียกร้องให้กวาดล้างและเนรเทศครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้น YouTube ช่อง Passport Pro Life ได้ให้ข้อมูลและความคิดเห็นไว้ว่า ความตึงเครียดนี้ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์เพียงไม่กี่ครั้ง แต่มาจากความคิดเห็นออนไลน์นับพัน ที่ชี้ไปที่รูปแบบพฤติกรรมซ้ำๆ ที่มีการอ้างว่าพบเห็นในประเทศอื่นๆ ทั่วโลกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักท่องเที่ยวบางส่วนถูกกล่าวหาว่าแสดงความเย่อหยิ่ง ถือสิทธิ์ และพูดจาเหยียดหยามคนท้องถิ่น โดยปฏิบัติต่อคนไทยเหมือนคนรับใช้ และทำเหมือนว่าพวกเขาอยู่เหนือกฎหมาย มีการระบุว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้บางคนคืออดีตทหารอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ ที่เพิ่งปลดประจำการ พวกเขามักเดินทางเป็นกลุ่มใหญ่ เสียงดัง และมั่นใจเกินเหตุ บางครั้งใช้น้ำเสียงแบบทหารในชีวิตพลเรือนทำให้คนไทยบางคนถึงกับมองว่าพวกเขาปฏิบัติต่อประเทศไทยเหมือนเป็นดินแดนที่ถูกยึดครอง มีข้อกล่าวอ้างซ้ำๆว่าชาวอิสราเอลกำลังซื้อที่ดินอย่างเงียบๆ และจัดตั้งชุมชนที่มีรั้วรอบขอบชิดที่บริหารโดยชาวต่างชาติ โดยจำกัดการเข้าถึงของคนไทย และนำเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเอกชนเข้ามา ซึ่งทำให้คนท้องถิ่นโกรธแค้นมาก ความกังวลเหล่านี้ถูกเชื่อมโยงทางอารมณ์กับการตั้งถิ่นฐานในปาเลสไตน์ โดยมีข้อความเตือนว่าอย่าปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เนื่องจากคนไทยมีความอ่อนไหวอย่างมากต่อการสูญเสียการควบคุมดินแดนหรืออัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม ความไม่พอใจยังเพิ่มขึ้นจากความกลัวที่ว่ากลุ่มชาวต่างชาติที่มีอิทธิพลสามารถซื้อความคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ทำให้พวกเขาหนีรอดจากผลที่ตามมาของการกระทำที่ไม่ดีได้ ซึ่งเปลี่ยนความหงุดหงิดให้กลายเป็นความโกรธเกรี้ยวต่อระบบ ความโกรธแค้นของสาธารณชนได้ผลักดันให้เกิดการเรียกร้องต่อรัฐบาลให้ดำเนินค่าที่รุนแรงและเด็ดขาด ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยผู้ซึ่งโดยปกติแล้วเป็นคนอ่อนโยนและใจกว้าง ได้มาถึงจุดที่ไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปแล้ว ข้อเรียกร้องหลักๆ ได้แก่ ประชาชนต้องการการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดจริงจัง ไม่ใช่เพียงแค่การเตือน เพื่อเป็นตัวอย่างและส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าการทำตัวตามใจชอบในฐานะนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ห้ามเข้าประเทศอย่างถาวรสำหรับใครก็ตามที่ไม่เคารพประเทศ เรียกร้องให้รัฐบาลปิดช่องโหว่การพำนักระยะยาว เช่น วีซ่าอาสาสมัครที่น่าสงสัย และตรวจสอบธุรกิจต่างชาติที่ผิดกฎหมาย มีชาวอิสราเอลที่ดีและมีความเคารพรักประเทศไทยอยู่มาก และบางคนในชุมชนอิสราเอลเองก็รู้สึกละอายใจต่อพฤติกรรมของคนส่วนน้อยที่สร้างปัญหา และเรียกร้องให้มีการควบคุมที่เข้มงวดขึ้น เพื่อกรองคนกลุ่มนี้ออกไป ความตึงเครียดกำลังมุ่งหน้าสู่ความแตกแยกทางวัฒนธรรม เนื่องจากเป็นการปะทะกันระหว่างบาดแผลทางใจ ความขัดแย้งของอิสราเอล กับวัฒนธรรมอันเงียบสงบของไทย ประเทศไทยกำลังขีดเส้นแบ่งเขตแดน โดยย้ำเตือนนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล และชาวต่างชาติว่า ความเคารพไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี้ยังคงอยู่ได้ วัฒนธรรมไทยไม่ใช่เพียงแค่ขนบธรรมเนียมเท่านั้น แต่มันคือหัวใจที่หล่อหลอมให้สถานที่แห่งนี้รวมกันเป็นหนึ่ง เป็นระบบที่ดำเนินไปอย่างเงียบสงบ สร้างความสงบสุข ความน่าอยู่ และความมั่นคงอันเป็นเอกลักษณ์ให้กับประเทศนี้ ดังนั้นเมื่อใดที่มีใครยื่นมือเข้ามาแสดงความไม่เคารพต่อสิ่งนี้ มันไม่ได้เป็นแค่ความหยาบคายส่วนตัว แต่มันคือการโจมตีไปที่อัตลักษณ์ของประเทศที่เคยต้อนรับเขาอย่างเปิดกว้าง นี่คือเหตุผลว่าหัวข้อนี้จึงเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรงมาก มันไม่ใช่เรื่องของนักท่องเที่ยวคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของปกป้องความสามัคคีที่ประเทศไทยได้สร้างสมมาตลอดหลายทศวรรษ หากคุณกำลังจะเดินทางมาประเทศไทยในฐานะชาวอิสราเอล โปรดฟังให้ดี ประเทศไทยไม่ใช่ที่สำหรับคุณที่จะนำเอาความเครียด บาดแผลทางใจ หรือนิสัยแบบทหารเข้ามา ประเทศไทยไม่ใช่สนามรบของคุณ ไม่ใช่ค่ายฝึกของคุณ และไม่ใช่ดินแดนของคุณ ประเทศนี้ต้อนรับชาวอิสราเอลหลายล้านคนด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างมาอย่างยาวนาน อย่าเป็นคนรุ่นที่เข้ามาทำลายมิตรภาพนั้น หากคุณมอบความเคารพให้แก่คนไทย พวกเขาจะปฏิบัติต่อคุณเหมือนครอบครัว แต่หากคุณทำตัวถือสิทธิ์ พวกเขาจะปิดประตูและล็อกกุญแจอย่างง่ายดายเช่นกัน คนไทยมีสิทธิ์ทุกประการที่จะปกป้องแผ่นดิน วัฒนธรรม การต้อนรับและสันติภาพของเขาเอง ต่อไปเราลองฟังความต่างชาติคนอื่น ๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์กัน คนแรกนี้เป็นทหารผ่านศึก บอกว่า ผมเป็นทหารผ่านศึกที่เกษียณแล้ว และอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา สิบแปด เดือนแล้ว ผมสังเกตเห็นว่าบางวัฒนธรรมมาที่นี่แล้วทำเหมือนไม่ใช่นักท่องเที่ยว มันน่าเหลือเชื่อจริง ๆ กับการที่ขาดความเคารพต่อประเทศไทย และวัฒนธรรมอื่น ๆ คนต่อมาบอกว่า ความหยาบคายและการไม่ให้เกียรติไม่เป็นที่ต้องการทั่วโลก แต่การสร้างชุมชนอย่างผิดกฎหมาย พร้อมกับภาระที่ตามมา สิ่งเหล่านี้ต้องกำจัดและอยู่ห่างๆไว้ตลอดไป คนนี้บอกว่า ส่วนใหญ่เป็นทหาร ไอ ดี เอฟ ที่กำลังพักจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เป็นคนใจแคบมาก ฉันเดาว่าพวกเขาคงรู้สึกไม่สบายใจที่ถูกมองว่าเป็นฆาตกรเด็ก หวังว่าพวกเขาจะถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในศาลอาญาสงคราม ส่วนคนถัดมาบอกว่า สิ่งที่คาดได้จากผู้ปล้นสะดมดินแดนของผู้อื่น ซึ่งก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติอย่างไม่สิ้นสุดต่อผู้คนในดินแดนที่ถูกปล้นสะดม และก่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และกวาดล้างชาติพันธุ์ชนพื้นเมืองนั้นมาเกือบ แปดสิบ ปี ส่วนคนนี้น่าจะมีประสบการณ์คำถามถึงผู้กำกับการแสดงคาบาเร่ในประเทศไทย แขกคนไหนที่ก่อปัญหามากที่สุดและเพราะอะไร คำตอบ คนที่ไม่สนใจหมายเลขที่นั่งบนตั๋ว แล้วนั่งตรงไหนก็ได้ตามใจชอบ แล้วพวกเขาก็เริ่มโต้ตอบกับแขกที่โชว์ที่นั่งบนตั๋วให้ ไม่ว่าจะนั่งตรงไหน พวกเขาก็จะอยู่ตรงนั้น แขกเหล่านี้มาจากไหน เกือบทั้งหมดมาจากอิสราเอล บางทีพวกเขาอาจคิดเหมือนคนในฉนวนกาซาและส่วนอื่นๆของปาเลสไตน์ เราไม่ยอมขยับ ไม่ว่าเราจะตั้งถิ่นฐานที่ไหน เราก็จะอยู่ตรงนั้น คนต่อมาบอกว่า กองกำลังป้องกันอิสราเอล ไอ ดี เอฟ ควรถูกตั้งข้อกล่าวหาอาญาสงคราม เพราะสิ่งที่เขาทำในกาซาถือเป็นอาญาสงคราม คนไทยน่ารักมาก ประเทศไทยเป็นของคนไทย มันคือบ้านของเขา เม้นต่อไปนี้รู้จักคนไทยดีอีกแล้วค่ะ อย่าประมาทความสงบ ความสุภาพ และความอดทนของคนไทยผู้มีจิตใจงดงาม เป็นยังไงบ้างคะ คนไทยมีเรื่องให้รู้สึกห่วงกังวลรอบด้าน แนะนำให้พวกเขาไปอยู่ประเทศข้างๆเราน่าจะดี